สวัสดีค่ะ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสามารถเป็นเจ้าของรถเก๋งขี่ไปแอร์เย็นๆฉ่ำๆกันได้สบายเลยนะคะทุกท่านไม่ต้องเป็นหนี้ไม่ต้องผ่อนค่างวดนะคะ คันนี้มาในราคาตัดค่ะ ราคาตัดเงินสดอย่างเดียวนะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น Chevrolet aveo เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถมือเดียวออกห้างค่ะ สภาพดีนะคะ ขับขี่ได้สบาย พร้อมใช้งานได้เลย เอกสารมีให้ครบๆค่ะ ภาษีพรบไม่ขาดนะคะ สภาพภายในนะคะ สวยสะอาดพร้อมใช้ค่ะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าแผงประตูไม่มีรอยแตก คอนโซลหน้าสวยเบาะสวยไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ ซื้อไปใช้กันเลยคุ้มๆค่ะ สนใจเน้นโทรนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปไปดูไปทดลองขับก่อนตัดสินใจได้ ติดต่อนั้นไม้โดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน แอดมินก็ขอแนะนำให้ไปดูตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ